นี่หันย่ำเวลาหนาหนาวนี่
เออ
ให้เอาตีนเอามือเข้ามองที่อุ่นๆพอเอาเขาแล้วมันก็สิเศร้าหนาวนะ
เออ หอมอุ่นอุ่น เอาหอมกันเลยเร็ว หอม
เป็นได
พี่น้องมาบอกคนหอมกัน
เกิดเป็นเชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานเฮาให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ซอยยู้ซอยสู้อย่าย้านลื่นไผเฮ็ดผิดให้คอยเว้าเซ้าไขแก้ดอกซอยกัน กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ 13 พฤศจิกายน 2565 บรรยากาศปลายฝนต้นหนาวลมพัดมาว่อยๆ เป็นห่วงปลายฝนต้นหนาวหน้างานเทศกาลบุญกฐิน บ่ว่าเดินทางไปไสมาไสช่วงนี้ ถ้าแนมไปทุ่งไร่ทุ่งนาข้าวก็เริ่มถอดยอดออกฮวงใกล้สิได้เก็บเกี่ยวกันแล้วสำหรับพี่น้องเกษตรกรเฮา เกิดประเด็นขึ้นมาอีกแล้วสำหรับนกพงศกรกรณีการแสดงบนเวที ที่สมจริงสมจังเฮ็ดให้มีคนเอาคลิปไปแชร์แต่ตัดเป็นคลิปสั้นๆ ไปแชร์ในโลกออนไลน์บ่ว่า TikTok หรือใน Facebook จนเฮ็ดให้มีคนเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ ถึงความเหมาะสมบ่เหมาะสมบ่กรณี ที่ ยูกิเพ็ญผกาอายุยังน้อยอยู่เพิ่ง 15 ปีเป็นการละเมิดเยาวชนบ่หรือจั่งใด มีสำนักข่าวหลายๆสำนักเอาไปตีข่าวเอาไปเฮ็ดข่าว จนล่าสุดนกพงศกรออกมาชี้แจงแล้ว บอกว่า กรณีนี้เป็นแค่การแสดงก่อนสิแสดงหยังก็ต้องเซตกันไว้ก่อนคุยกันไว้ให้เรียบร้อย และทาง พ่อแม่ผู้ปกครองของน้องยูกิก็รับรู้นำ เป็นแค่บทหนึ่งฉากหนึ่งบนเวที มันก็คือละครหรือบทหนังบทหนึ่ง ที่เมื่อการแสดงเป็นนางเอกพระเอกกันแล้วก็ต้องเล่นให้สมจริงสมจัง ให้สมบทบาทกะซั้นมันก็บ่ได้อรรถรส แต่ก็ขอโอกาส แฟนๆ FC ให้โอกาส อันใดที่บ่ดีบ่สมควรก็สินำไปปรับปรุงแก้ไข และฝากติดตามหมอลำเสียงวิหค และผลงานหมอลำเสียงวิหค ต่อไปและสิพัฒนาให้ดีขึ้น ถ้าเว้าจริงๆแล้วไผติดตามหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรยูกิเพ็ญผกา บทบาทแบบนี้เขาแสดงมาหลายปีแล้ว 2-3 ปี ในฐานะคู่จิ้นจิ้นกันบนเวทีและแฟน FC ของหมอลำเสียงวิหคก็อยากให้เป็นแบบนั้น มีแม้กระทั่งว่าบางงานที่น้องยูกิบ่ได้ขึ้นเวทีร่วมกับนกพงศกรบ่ได้แสดงเป็นนางเอก FC ก็ตามไปถล่มบอกว่าเป็นหยังนางเอกยูกิเพ็ญผกา คือบ่ได้ขึ้นเวทีแสดงเป็นนางเอกคู่กับนกพงศกร การที่หมอลำเสียงวิหคมีกระแสดีมีคนติดตามหลายก็ย้อนว่ามีนกพงศกรเป็นพระเอกมียูกิเพ็ญผกาเป็นนางเอก การสิเอาไผมาเป็นนางเอกบ่เห็นใจน้องยูกิบ่อันนั้นก็เคยเกิดขึ้นในกรณีที่หมอลำเสียงวิหคเคยมาแสดงอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่น้องยูกิบ่ได้รับบทเป็นนางเอก อันนี้ก็ถูก FC ถล่มมาคือกันทว่าจริงๆแล้ว การแสดงหมอลำมันก็คือกันกับแสดงหนังแสดงละคร ในบทหนังบางบทก็มีฉากเลิฟซีนกัน มีฉากการเล่นเป็นผัวเป็นเมียกัน แต่ในชีวิตจริงบ่แม่นว่าคนสิเล่นแบบนั้นสิมาเป็นผัวเป็นเมียกัน ก็ต้องแยกให้ออกระหว่างชีวิตจริงกับการแสดง คนที่วิพากษ์วิจารณ์ก็น่าสิบ่แม่น FC ตัวจริง FC พันธุ์แท้ของหมอลำเสียงวิหค เพราะหมอลำเสียงวิหคมีนกพงศกรก็ต้องมียูกิเพ็ญผกา ถ้าขาดผู้ใดผู้หนึ่งไปก็ถือว่าบ่เป็นหมอลำเสียงวิหค ฉะนั้นการที่เอาไปวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมบ่เหมาะสมเป็นการล่วงละเมิดกับเยาวชนบ่อันนี้เฮาฮู้กันแล้วว่า ผู้ปกครองของน้องยูกิเพ็ญผการับทราบทุกอย่าง นกพงศกรก็เป็นหัวหน้าวงเป็นผู้บริหารการเข้ามาในวงของยูกิเพ็ญผกา ที่หัวหน้านกพงศกรรับมาตั้งแต่อายุ 11-12 ปี ช่วงมาแรกๆก็ยังรับบทเป็นลูก การรับบทเป็นลูกก็ต้องเล่นเป็นลูกบ่มีฉากเลิฟซีนบ่มีฉากจิ้นกันกอดกันหอมกันคือกันกับฉากนางเอกพระเอก อันนี้รับบทเป็นนางเอก มันก็ต้องมีบทบาทแบบนี้เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดา สรุปให้ฟังสั้นๆว่าการที่คนเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ ถึงความเหมาะสมบ่เหมาะสม ที่น้องยูกิยังเด็กอยู่อายุยังน้อยเป็นการล่วงละเมิดเยาวชนบ่ก็บอกตรงนี้เลยว่านั่นคือการแสดงบ่แม่นเรื่องจริง และแฟนๆ FC ของหมอลำเสียงวิหคถ้าเป็น FC จริงๆก็อยากเห็นบทบาทแบบนี้ เห็นจนชินตา ถ้ามีนกพงศกรบ่มียูกิเพ็ญผกาเป็นนางเอกนั่นล่ะมันจังสิแปลกสำหรับ FC ของหมอลำเสียงวิหค ฉะนั้นคนที่เอาไปวิพากษ์วิจารณ์ก็ต้องแยกให้ออกว่าชีวิตจริงหรือการแสดง ชีวิตจริงก็คือน้องยังอายุ 15 ปี ยังเรียนหนังสืออยู่ยังมีผู้ปกครอง การแสดงบนเวทีเป็นเพียงแสดงให้สมบทบาทสมจริงสมจังแค่นั้น ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ
เป็นหัวหน้าวงเป็น คนเขียนบทน้องต้องทำตามที่นกบอกหรือว่าทำตามที่ผู้กำกับสั่งครับก็เลยนกก็เลยมองว่านกเป็นห่วงเป็นห่วงความรู้สึกเพราะว่าน้องไม่เคยเจอกระแสดราม่าแต่ว่าในส่วนของเรื่อง การแสดงต่างๆคือเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วเพราะว่าเราพูดคุยกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วครับในเรื่องของบทบาทแต่ละบทบาทแต่ละเรื่องการซ้อมการอะไรกันก่อนอยู่แล้วบนเวทีมันคือการแสดงศิลปะวัฒนธรรม หลังเวทีมันก็อีกเรื่องหนึ่งอะพี่